สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้เฮาก็จะเป็นบุญเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเป็นบุญ อันคล้ายๆ ว่าห่อข้าวต้ม มื้อนี้ห่อข้าวต้มนะพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็จะไปเป็นบุญไปวัดกันนะ ไปวัด ประเพณีอีสานบ้านเฮาก็คือ บุญกระยาสารทนะพี่น้อง บุญข้าวสากแหม เรียกง่ายๆ ก็คือบุญข้าวสาก หรือว่าภาษาอีกภาษาหนึ่งเพิ่นเอิ้นบุญกระยาสารทแหม กระยาสารทเนาะ เขาจะเอิ้นแบบนี้ เป็นประเพณีของภาคอีสาน แต่ละภาคก็จะเป็นบุญบ่คือกันเนาะ ฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็จะเตรียมเนื้อเตรียมตัว ก็คือทำนองว่าเฮาก็จะเตรียมกับข้าวกับน้ำ อย่างเช่นห่อข้าวต้ม หรือว่าเฮ็ดอิหยังก็ตามที่ว่าแนวดีๆ ที่เฮาจะไปใส่ห่อข้าวน่ะ เฮาก็จะมีห่อข้าว แล้วก็มีเอาพาข้าวไปวัดพร้อม ก็คือยอพาข้าวแนวใดดีๆ เฮาก็จะจัดแต่งใส่พาข้าวไปวัด มื้ออื่นก็จะไปรวมตัวกันอยู่วัดเนาะพี่น้อง เฮาก็จะเฮ็ดเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอาข้าวกระยาสารทนั่นล่ะ มายายไว้นำไฮ่นำนา นำเล้าข้าวนำทางสามแพร่ง ให้ผีบ่มีญาติ ผีเจ้าที่เจ้าทางอิหยังก็แล้วแต่ นำไฮ่นำนากับผีไฮ่ผีนา ให้เพิ่นรักสมรักษาไฮ่นาเฮา ให้ได้ข้าวได้น้ำหลายๆ ประเพณีของบ้านเฮาก็จะเป็นแบบนั้นพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเฮาก็จะเตรียมตัวเนาะ ก็คือมีผลหมากรากไม้ มีปลา มีไก่ มีหมู มีหยังก็แล้วแต่แนวดีๆ เฮาก็จะเตรียมไว้ มื้อเช้าเฮาก็จะตื่นแต่เช้า เฮาก็จะเตรียมหุงหาอาหารแล้วก็ห่อข้าวตอนนั้นเลย เพราะว่าบางคนเพิ่นก็จะห่อตอนแลงของมื้อนี้ แต่ว่าข้อยบ่ห่อ ข้อยจะห่อตอนเช้า ข้อยจะห่อตอนเช้า ก็คือเฮานึ่งข้าวนึ่งน้ำใหม่ๆ อุ่นๆ แนวอยู่แนวกินดีๆ ตอนเช้าที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะ เฮาก็จะห่อตอนนั้นเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็จะห่อไว้แต่มื้อนี้เด้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าข้อยบ่เฮ็ดแบบนั้น ข้อยจะเฮ็ดตอนเช้าเลยทีเดียว เทิงเฮ็ดพาข้าว เทิงห่อข้าวอันน้อยๆ ที่เฮาจะเอาไปยายไว้นำธาตุพ่อธาตุแม่แด่ เฮาก็จะเอามาไว้เล้าข้าวเฮาแด่ เฮาจะเอามาไว้ไฮ่นาสาโทเฮาแด่ ให้ผีเจ้าที่เจ้าทาง ผีไฮ่ผีนาเพิ่นรักสมรักษาให้นะพี่น้อง มื้ออื่นก็จะเป็นบุญ มื้อนี้เฮาก็จะเตรียมตัวนะพี่น้อง ผู้ใดที่ว่าอยากได้บักถั่วดินนะพี่น้อง ใส่ห่อข้าวนี่ล่ะ ที่ข้อยเว้ามานี่ก็คือห่อข้าวไปวัดมื้ออื่น ผู้ใดที่อยากได้ก็สั่งได้เด้อ มื้อนี้เฮาก็ถอนให้ได้คือเก่าพี่น้อง วันนี้เราก็ถอนให้ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถั่วของเรายังเหลือเยอะ ยิ่งโดนยิ่งแก่พี่น้องเอ้ย ได้ดีคัก ผู้ใดซื้อไปเรื่อยๆ ก็คือแก่ไปเรื่อยๆ ขนาดข้อยเป็นเจ้าของสวนเองนะ ข้อยก็ยังคิดว่าคนซื้อได้ดีคัก เพราะว่ามันแก่ทุกเม็ดพี่น้อง เม็ดใดที่บ่แก่ก็คือเฮาก็จะคัดออกเลยนะ เฮาก็อยากให้ลูกค้าได้แนวดีๆ คือกันเนาะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้จ้ะ โทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าให้บริเวณใกล้ ใกล้แบบสี่ห้าหมู่บ้านเนี่ย เฮาไปส่งได้ แต่ว่าถ้าเกิดไกล ถ้าเกิดเอาโลนึง เฮาก็ส่งให้บ่ได้เด้อจ้า เฮาก็จะส่งให้ 3 โลขึ้นไปนะคะ ในตำบลนี้ก็คือเราส่ง 3 โลขึ้นไป ถ้าเกิดไกลเด้พี่น้อง ถ้าเกิดใกล้อยู่บริเวณสามสี่หมู่บ้าน นาขี้นาค นาไหม สุวอ ศรีบุญทันนี่ก็คือเราส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นก็สั่ง